HITAP Podcast ทุกข้อสงสัยไขได้ด้วยตัวคุณ
จิปาถะสาธารณสุข วันนี้ขอเสนอตอน infodemic การแพร่ระบาดของข้อมูลที่ผิดอาจทำร้ายชีวิตของคุณได้ สวัสดีค่ะ นี่เป็นตอนแรกของ HITAP Podcast รายการ podcast ที่จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพด้วยงานวิจัยค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้ว่า การมีสติปัญญาไม่ใช่ความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร แต่คือการรู้ว่าค้นหามันได้ที่ไหน หลายๆท่านค่ะ น่าจะเคยมีประสบการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุ มักจะส่งพวกเคล็ดลับสุขภาพมาให้ใช่ไหมคะ คำถามคือ เชื่อได้หรือเปล่า แล้วบางอย่างที่เรารู้ว่าไม่ถูกต้องค่ะ จะต้องทำยังไงดีมีการศึกษาในปี สองพันสิบเจ็ด ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Science Advance พบว่าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะแชร์ข้อมูลที่ผิดสูงมากถึง เจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับช่วงวัยอื่นๆนะคะ ผู้ร่วมเขียนงานวิจัยนี้ค่ะ โจชัว ทักเกอร์ จาก New York University ให้เหตุผลว่าผู้ใช้ Facebook ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี มักจะเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตช้ากว่าคนรุ่นอื่นๆค่ะทำให้คนกลุ่มนี้จึงขาดความรู้เท่าทันโลกดิจิทัล
หรือ Digital Literacy
และก็ทำให้ไม่ทันได้ระวังหรือฉุกคิดว่าข้อมูลเหล่านี้จริงหรือว่าไม่จริง อีกเหตุผลที่สำคัญก็คือ กลุ่มผู้สูงอายุมีกระบวนการรับรู้ที่อาจเสื่อมลงตามอายุนั่นเองค่ะ การแชร์ข่าวผิดของผู้สูงอายุดูจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะที่เราเรียกว่า infodemic ภาวะแพร่ระบาดของข่าวสารที่ผิดพลาด Infodemic ค่ะ เป็นคำที่ ดับเบิลยู เอช โอ นิยามขึ้นมาจากการรวมคำสองคำเข้าด้วยกันค่ะ ได้แก่คำว่า information ข่าวสาร และ epidemic การระบาด ซึ่งลักษณะของ infodemic จะคล้ายกับโรคระบาด ก็คือมีคนได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด แล้วก็ส่งข้อมูลนั้นไป อาจจะสองคน แล้วสองคนนั้นก็ส่งต่อๆกันไปค่ะ ส่วนสาเหตุที่ infodemic มีมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เผยว่าเกิดจากการขยายตัวของโซเชียลมีเดีย และการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดและสุขภาพ ก็อาจไม่ได้มาจากงานวิจัยอย่างเป็นทางการเสมอไปค่ะ ผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลต่างๆ อาจจะมีตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างเป็นทางการ ไปจนถึงอินฟลูเอนเซอร์ บล็อกเกอร์ และคนทั่วไปเลย ที่ผ่านมาเราอยู่ท่ามกลางภาวะนี้โดยอาจไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ในไทยค่ะ มีกรณีของฟ้าทลายโจรที่มีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันว่าสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ แต่จริงๆแล้วไทยใช้ในการรักษานะคะ ดังนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ฟ้าทลายโจรขาดตลาดค่ะ ยังมีกรณีที่ประเทศอิหร่านค่ะ มี infodemic เรื่องดื่มแอลกอฮอล์ความเข้มข้นสูงรักษาโควิด สิบเก้า ได้ กรณีนี้มีผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อย รายเลยทีเดียวค่ะ กรณีตัวอย่างที่กล่าวมานี้ค่ะ คือความเสียหายจาก infodemic แล้วเราจะจัดการกับปัญหา infodemic ได้อย่างไร ดับเบิลยู เอช โอ ได้แนะนำหลักปฏิบัติ สี่ ข้อที่ภาครัฐและสื่อมวลชนสามารถทำได้ ได้แก่ หนึ่ง พิจารณาคำถามและข้อกังวลในประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ สอง สื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อทำความเข้าใจถึงความเสี่ยง และข้อแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สาม เปลี่ยนความเข้าใจผิดให้กลับมาถูกต้องอย่างตรงจุด และ สี่ ส่งเสริมให้เกิดการสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง ในส่วนของคนทั่วไป ข้อแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ ได้แนะแนวเอาไว้ เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง สำรวจแหล่งข้อมูล สอง อ่านมากกว่าพาดหัวค่ะ สาม ดูว่าผู้เขียนเป็นใคร แล้วหาต่อว่าเขียนอะไรไปบ้างนะคะ สี่ อย่าลืมตรวจสอบเวลาที่เผยแพร่ข้อมูลนะคะ ห้า หาหลักฐานอื่นๆที่สนับสนุนข้อมูลนี้ค่ะ หก พิจารณาอคติของตัวเอง และ เจ็ด หาข้อมูลจากองค์กรที่สามารถเช็คข้อมูลได้ อย่างเช่นนะคะ ในประเทศของเราค่ะ ก็มีเพจชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้ว่าข้อมูลที่ผิดพลาดและข่าวลวงส่งผลเสียถึงชีวิตได้ ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มมีการทำงานเพื่อแก้ปัญหานี้กันมากขึ้น ส่วนตัวเราเองค่ะ ก็มีส่วนช่วยหยุดการแพร่ระบาดเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังเรามาจนถึงตรงนี้ค่ะ ทุกข้อสงสัยไขได้ด้วยตัวคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ